อาจารย์นันทนายังสงวนคำแปรยติไหมครับ
ค่ะ ยังติดใจค่ะ
ครับผม
คำชี้แจงของท่านนั้นเนี่ยกำลังจะอธิบายถึงผู้ที่ทำหน้าที่ในลักษณะของการทำงานด้วยประสบการณ์ ซึ่งตรงนี้ดิฉันบอกแล้วนะคะว่าถ้าคนที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือประสบการณ์เยอะยิ่งสอนยิ่งเยอะยิ่งดี ผู้ที่เป็นตุลาการประสบการณ์ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ผู้บริหารจำเป็นค่ะที่จะต้องทันสมัยแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ก้าวทันโลกท่านกำลังพูดถึงกระบวนการวิธีการคัดเลือกอันนี้ไม่ได้อยู่ในมาตรานี้กระบวนการคัดเลือกมันเป็นกระบวนการที่จะต้องได้มาแต่เราไม่มีซุปเปอร์แมน ที่อายุ75แล้วเนี่ยฉลาดล้ำเลิศ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็จะต้องมีเพดานที่มันต่ำกว่านี้ไม่ให้สูงไปแค่นี้75ดิฉันเข้าใจค่ะนี่คือเพดานแล้วดิฉันกำลังจะบอกว่าเราต้องลดเพดานลงมาให้เหลือน้อยกว่านั้น65อันนี้ดิฉันว่าสูงไปด้วยซ้ำไปเพราะอย่างที่บอกแล้วว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทยนั้น60เขาไม่ให้ตำแหน่งผู้บริหารแล้วแต่ว่าสอนหนังสือได้ท่านกำลังพูดถึงตุลาการอะไรต่ออะไรนั่นก็คือความชำนาญเฉพาะด้านแต่ไม่ใช่ผู้บริหารเพราะฉะนั้นดิฉันจึงขอยืนยันว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยนั้นไม่ควรจะมีอายุมากเพราะนั่นจะเป็นการฉุดรั้งการพัฒนาของสถาบันการศึกษาที่เราต้องการให้เยาวชนของเรานั้นก้าวไปข้างหน้ามีนวัตกรรมใหม่ๆและก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในการพัฒนาประเทศจึงขอยืนยันคำสนับสนุนการแปรยติให้ผู้บริหารนั้นมีอายุไม่เกิน 65 ปีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเมื่อท่านสมาชิกยัง